คือการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันเป็นการเป็นการพูดคุยกัน ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการ
ค่ะ
มันไม่สามารถที่จะใช้เป็นพยานหลักฐานอะไรได้
อืม
ก็น่าที่จะมาพูดคุยกัน
เป็นสิทธิ์ของเขาครับ ผมว่าก็เคารพในสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ก็เขา ทีแรกก็ประสงค์
อืม
ทางทางศาลก็มีความประสงค์ที่อยากที่จะให้มาไกล่เกลี่ยกันนะครับ ซึ่ง ก็ตัวผมเองและนุ่นก็ได้มาด้วยตัวเองนะครับก็เขาก็แสดงเจตจำนงชัดเจนว่าเขาไม่ได้ต้องการจะไกล่เกลี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่เขาสามารถทำได้และก็เป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจ
อืม อืม
ส่วนความรู้สึกผมก็อย่างที่ผมบอกไปก็ทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎและกลไกของ ความยุติธรรมอยู่แล้ว
ก็คือทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการเลยค่ะ ก็คือตามขั้นตอนทุกทุกอย่างก็คือ
อืม อืม
เพราะว่าทนายแก้วก็ช่วยดูเรื่องนี้อยู่ แล้วก็ทุกอย่างก็พอเราเป็นเรื่องของชั้นศาลแล้วเนี่ยก็เอ่อทางศาลก็จะเป็นผู้พิจารณาเองค่ะสำหรับนุ่นก็คือก็ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะนุ่นว่าเป็นสิทธิ์ของนุ่นที่นุ่นทำได้ค่ะ
เออ ค่ะ ปล่อยไปตามรูปคดี อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ อยากจะอยากจะปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง แล้วก็คุณต๊อดด้วยค่ะ
คุณต๊อดด้วย
ให้ ส่งเข้าสื่อสู่กระบวนการสืบพยานไต่สวนมูลฟ้องไปครับ
เหตุผลคุณทนายคะถ้าในแง่ของกฎหมายค่ะพอเขาไม่ประสงค์ในการไกล่เกลี่ยนี่มันบ่งบอกอะไรได้บ้างอะคะ
เอาอย่าเพิ่งไปถึงขนาดนั้นเลยครับมันก็เป็นเหตุผลส่วนตัวเขา นะครับเขาก็อาจจะไม่สะดวกที่อยากจะไกล่เกลี่ย
อื
เพราะ
ม
หลายๆมันเป็นเหตุผลส่วนตัวเขาอะครับนะครับ
แต่มันไม่ใช่ในแง่ที่ว่าเขาเองก็มั่นใจในความถูกต้องของเขาหรือเปล่าหรือยังไงมันมองได้แง่ไหนได้บ้างอะคะ
ตรงนี้ผมอย่าอย่าอย่าไปก้าวล่วงเขาดีกว่าครับ ก็คือว่าวันนี้ศาลเนี่ยก็ออกนั่งบัลลังก์แล้วก็มีการสอบถามตัวของโจทก์ที่หนึ่งโจทก์ที่สองก็คือคุณนุ่นกับคุณต๊อดนะครับว่าเรายังไงก็ผมก็บอกว่าเราก็พร้อมที่อยากจะมาเจอกัน
อ่า
มาเจอกันนะครับผลจะออกมารูปแบบแบบไหนเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ปรากฏว่าตัวจำเลยไม่มา
ค่ะ
พอตัวจำเลยไม่มาขบวนการไกล่เกลี่ยมันเริ่มไม่ได้จริงๆ
อืม
พอเริ่มไม่ได้จริงๆก็เป็นหน้าที่ของทางทางทนายความของจำเลย
อืม
ก็ศาลก็เลยบอกว่าโอเคอย่างนั้นเมื่อไม่มาไม่ไม่ประสงค์ ก็ต้องส่งส่งเข้าสู่กระบวนการไต่สวนมูลฟ้อง
เข้าสู่กระบวนการ อืม
พอเขาไม่มาค่ะคุณทนายความรู้สึกแรกมันคือยังไงคะในฐานะเราที่ในฐานะเป็นทนายโจทก์
ผมก็ รู้สึกนิดนึงนิดนึงตรงที่ว่าจริงๆคือการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันเป็นการเป็นการพูดคุยกัน ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการ
ค่ะ
มันไม่สามารถที่จะใช้เป็นพยานหลักฐานอะไรได้
อืม
ก็น่าที่จะมาพูดคุยกัน
ให้ลง
นะครับแต่ผมก็เคารพในสิทธิ์ของเขา
ค่ะ
เหตุผลส่วนตัวเขาผมไม่อ้างดีกว่าว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่มานะครับมันเป็นสิทธิ์ของเขาจริงๆนะครับเขาเขาเขาไม่สะดวกว่าผมใช้คำว่าเขาไม่สะดวกดีกว่า
อ่า อ่า อืม
นะครับ
แล้วนุ่นล่ะคะพอเขาไม่มาแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างนุ่น
พี่ พี่นุ่นพี่ต๊อดผิดหวังไหมคะกับการที่เขาไม่ได้มาในวันนี้
อืม
นึกว่าตามที่ทนายแก้วได้แจ้งได้บอกไปเลยค่ะก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการค่ะ
อ๋อ
อืมขออนุญาตถามคุณตอนนิดนึงพอเขาไม่มาแล้วแบบความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างคะเพราะวันนี้เราก็อยากไกล่เกลี่ยเนาะ
ก็เป็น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 สิทธิ์ของเขาครับ ผมว่าก็เคารพในสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ก็เขา ทีแรกก็ประสงค์ ทางทางศาลก็มีความประสงค์ที่อยากที่จะให้มาไกล่เกลี่ยกันนะครับซึ่ง ก็ตัวผมเองและนุ่นก็ได้มาด้วยตัวเอง
อืม
นะครับก็เขาก็แสดงเจตจำนงชัดเจนว่าเขาไม่ได้ต้องการจะไกล่เกลี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่เขาสามารถทำได้และก็เป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจ
อืม
ส่วนความรู้สึกผมก็อย่างที่ผมบอกไปก็ทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎและกลไกของ ความยุติธรรมอยู่แล้วนะ
เรามองในมุมนี้ด้วยไหมถ้ามาไกล่เกลี่ยมันอาจจะจบแล้วก็ได้แต่นี่กลายเป็นว่าอ่ะทุกอย่างก็ต้องไปต่อ
ตอบไม่ได้ครับ ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ครับไกล่เกลี่ยด้วย ถ้อยความด้วยเนื้อหาด้วยความเหมาะสมถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้มันมันก็ไม่ไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้ลงตัวฉะนั้นตอบไม่ได้จริงๆเพราะเนื่องจากเขาไม่ได้มา
อืม แบบนี้มันมีความกังวลใจอะไรเพิ่มไหมคะพอทุกอย่างมันจะต้องไปอีก
ใน
step หนึ่งแล้วแหละ
อ๋อไม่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 ได้มีครับเพราะทุกอย่างก็ประจักษ์จากจากเนื้อหาข้อความ ที่ได้ให้ถ้อยคำ ไปทั้งหมดอยู่แล้ว
อืม
แล้วเป็นแบบนี้เรามีคำตอบในใจหรือยังว่าอะถ้าเกิดมันจะต้องเข้าสู่กระบวนการแล้วต้องสู้กันจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเอาให้ถึงตรงไหน
ก็ก็ก็ตามตามกลไกตามกลไกของ
กฎหมาย
กฎหมาย
อ่าถ้าถ้าในอนาคตฝั่งเขามีการเขาเรียกว่าอะไรพยายามที่จะ
พยายาม ไกล่เกลี่ย
มาขอโทษหรือว่าทักหาอีกหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ต๊อบค่ะ
ทักทาย มันตามตาม
พี่นุ่นเอง เออ
ตาม
อย่าเพิ่งไปคาดเดาเลยครับนะครับผมคิดว่าบางอย่างมันเป็นเรื่องของสิทธิ์เขามากกว่า
ค่ะ อืม
นะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาซักค้าน
ค่ะ
นะครับวันนี้ผมในฐานะทนายความโจทก์ทั้งสองเนี่ยก็ทำหน้าที่ของผม โดยการเอาพยานเอาตัวของตัวโจทก์เนี่ยเข้าเบิกความ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ศาลต้องไปพิจารณาครับ
อืม
นัดหน้าก็ไปว่ากันอีกทีก็จะมีการมาซักค้านกันอีกทีครับ
แสดงว่า อ่าแสดงว่า
นัดหน้านี่เมื่อไหร่อะคะคุณทนาย
นัดหน้านัดกันวันที่หกกุมภาพันธ์เวลาเก้าโมงเช้าครับ
ที่นี่เหมือนเดิม
ที่นี่เหมือนเดิมครับ
อื
อันนั้นคือจะเป็นการไต่สวน
ม
เป็นการถามค้านถามค้านคุณนุ่นกับถามค้านพยานที่เป็นประจักษ์พยานของผมครับ
อืม
อืม
อืม แล้วในแง่ของตอนเนี้ยพยานหลักฐานของทางเราอะค่ะของทางโจทก์คุณทนายตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมีครบ
ผมเรียบร้อยหมดแล้วครับผมนำสืบเข้านำส่งเข้ากระบวนการพิจารณาเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อืม
แนวทางการสู้หลังจากนี้นะคะคุณทนาย
อย่าพึ่งเลยครับมันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับเขาจะต่อสู้อะไรก็เรื่องของเขาเพราะว่าผมฟ้องเรื่องของหมิ่นประมาทไป
อืมอืม
นะครับเขาทำให้เกิดความเสียหายแก่ชื่อเสียงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ก็ว่ากันไปเขาก็มีสิทธิ์จะไปซักค้านก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับ
คุณทนายเป็นทนายโจทก์เนาะมีความหนักใจอะไรไหม
โอ้ไม่มีครับผมไม่ได้หนักใจหรอกครับแต่ผมแค่รู้สึกว่าอยากจะให้มาอยากจะให้ตัวความตัวความทั้งสองฝ่ายมาเจอกัน
อ่า
ตามที่เจตนารมณ์ที่ศาลเขาบอกว่าเราอย่าเพิ่งเข้าไปในรูปของคดี
ค่ะ
เรามาคุยกันก่อนจะละลายพฤติกรรมได้มากน้อยแค่ไหนมันเป็นเรื่องของการมาเจอกันดูก่อนอะไรอย่างนี้ครับแต่เขาก็ไม่มาก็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 เข้าใจในเหตุผลเขาครับ
อืมอืม อืม
อย่างก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่ามดดำเองก็จะฟ้องทางหมอดูท่านนั้นสิบล้านคุณทนายพอจะทราบ
โอ้อย่าอย่า อย่าแค่ผมผมไม่ทราบจริงๆครับ
ข้อมูลของคู่กรณีท่านอื่นไหม
อ่า
ก็เป็นเรื่องของเขา
อ่า
นะครับบางบางคดีก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านไปนะครับผม
อืม
ผมรับผิดชอบเฉพาะสองท่านนี้ก็ดูแลเฉพาะคดีนี้ก่อน
อ่าอย่าง
เอานะ
ค่ะค่ะ
เราขอถามนุ่นความรู้สึกนิดนึงนะวันนี้อะตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะนุ่นมันความโล่งใจมันอาจจะยังไม่มีหรอกแต่ว่ามันยังไงบ้างอะคะตอนนี้
ก็คือทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการเลยค่ะก็คือตามขั้นตอนทุกทุกอย่างก็คือ
อืม อืม
เพราะว่าทนายแก้วก็ช่วยดูเรื่องนี้อยู่แล้วก็ทุกอย่างก็พอเราเป็นเรื่องของชั้นศาลแล้วเนี่ยก็เอ่อทางศาลก็จะเป็นผู้พิจารณาเองค่ะสำหรับนุ่นก็คือก็ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะ
เออ ค่ะ ปล่อยไปตามรูปคดี อ่าแต่หลายคนก็รู้สึกว่าเอออันนี้ก็ก็ดีนะในมุมของดาราหรือคนมีชื่อเสียงที่ออกมารักษาสิทธิ์ของตัวเองในเรื่องที่สามารถปกป้องตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงพี่นุ่นมองยังไงในไม่ว่าเขาจะเป็นหมอดูมีชื่อเสียงไหมหรืออะไรอย่างงี้แต่การเอาเรื่องส่วนตัวคนอื่นมาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แอบอ้างชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นนุ่นว่าเป็นสิทธิ์ของนุ่นที่นุ่นทำได้ค่ะแล้วก็อยากจะอยากจะปกป้องสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็คุณต๊อดด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม คุณต๊อดด้วยอืม
นุ่นอยากมีอะไรฝากถึงหมอดูคู่กรณีไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะ
พี่พี่ต๊อดอะค่ะ
ไม่มีครับผม
อยากฝากไหม
เออแต่แต่ขออนุญาตค่ะแต่วันนี้มีคนแซวว่าพี่ต๊อดมาเป็นบริการพี่นุ่น
วันนี้เหรอ
ฮะ
มาเป็น
ลุกเหรอลุกได้
เป็น
เพราะว่า
อ๋อ ก็ปก ปกติผมก็แต่งตัวแบบนี้
เป็นปกติค่ะ
มีคนแซวว่าพี่ต๊อดหล่อมากค่ะ
นุ่นขออนุญาต
ขอบคุณครับ
มีคนแซวว่าหล่อไง
เรียบร้อยนะครับ
เออ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ